คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ ใช่คู่แท้ของคุณหรือเปล่า ใครที่กำลังอยากรู้ว่า คนที่คุณพบเจอตอนนี้ หรือคนที่กำลังคุยและรู้สึกกับเขาตอนนี้ จะใช่เนื้อคู่ของคุณไหม จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้หรือเปล่า หรือถ้าคบกันแล้วจะไปได้ไกลแค่ไหน ใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ และจะมาตอบคำถามนี้ในใจของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ แล้วเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน เจวิล มาแล้วไพ่แห่งการลุ่มหลง Ace of Cups การพบเจอกับคนที่ใช่ ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน Page of Wands การติดต่อ การสื่อสาร การเจรจา แชท ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Four of Pentacles ความหวงแหน ความรัก ความรู้สึกห่วงใย รู้สึกผูกพัน ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร Five of Cups ห้าถ้วย ความผิดหวัง ความเศร้าโศกเสียใจ ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ถูกเลือก The Sun สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต พระอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงสว่าง Seven of Cups เจ็ดถ้วย ความหวัง ความฝัน การสมปรารถนา หรือแม้กระทั่งความคาดหวัง Five of Pentacles ห้าเหรียญ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยค่าและไม่คู่ควร King of Cups ความอบอุ่น อ่อนโยน ความใส่ใจ การดูแลเอาใจใส่ ความละมุนละไม Justice ความยุติธรรม ความถูกต้อง ใครที่กำลังสงสัยว่าคนที่คุณกำลังคบแล้วก็กำลังคุยอยู่ตอนนี้เป็นคู่แท้ของคุณหรือเปล่า ไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาคือคู่แท้ขึ้นมาแล้ว The Sun เขาคือแสงสว่างในชีวิตของคุณ คือสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามา ใครก็ตามที่ผ่านความมืดมนมาในอดีตที่ผ่านมา ใครก็ตามที่เจ็บปวดกับความรัก ที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง ความลุ่มหลง เต็มไปด้วยอารมณ์ และเจ็บปวดกับความรักมา พระอาทิตย์กำลังขึ้นในชีวิตของคุณ Love at first sight คุณพบเจอกับเขาถูกใจ แบบกระทันหัน รักแรกพบรักแรกเจอที่เกิดขึ้นกับคุณ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่านี่คือคู่ในอดีตชาติของคุณ หรือคู่ที่คุณเคยได้ร่วมบุญกันมานั่นเอง คู่ในอดีตชาตินั้นหมายถึงคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกกับเขาได้มากกว่าปกติ เกินกว่าปกติ รู้สึกประทับใจเมื่อแรกเห็น ตรึงตราคนนี้แหละคนที่ใช่เลย ทันทีที่เห็นเขา หรือเจอเขาแม้แต่กระทั่งการเห็นผ่านรูปโปรไฟล์ เรารู้สึกว่ามันใช่เลย เราไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากเขาได้ เมื่อได้พูดคุยกัน รู้สึกถึงความอบอุ่น อ่อนโยน รู้สึกถึงความชัดเจน King of Cups บ่งบอกถึงความอ่อนโยน ละมุนละไม ความรู้สึกที่อบอุ่นและอ่อนโยนจากตัวเขา ไพ่อาจจะเป็น vice versa คุณทั้งคู่จะรู้สึกอย่างนี้ต่อกันและกัน จึงจะเป็นการการันตีว่าคุณคือคู่แท้กัน ตอนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์มีการเริ่มต้นพูดคุย อาจจะเป็นคนคุยหรือบางคู่อาจจะเป็นคนคบกันไปแล้ว คุณอาจจะเคยเจ็บปวดและผิดหวังมา ทั้งคุณและเขามีความรู้สึกด้อยค่าไปแล้วในความรัก มีความรู้สึกเกือบจะหมดศรัทธากับความรักไปแล้ว เศร้าโศกเสียใจ จนกระทั่งมาเจอเขา คุณถึงรู้สึกว่ามันดีขึ้น แต่ถึงยังไงความเสียใจที่ผ่านมาทำให้คุณยังคงด้อยค่าตัวเองอยู่ คุณกลัว คุณกลัวว่าคุณจะไม่คู่ควรและไม่เหมาะสม อยู่ๆทำไมเราต้องเจอคนที่ ดูพร้อมและสมบูรณ์ขนาดนั้น คุณสงสัยมากมายว่าทำไมเขาถึงยังไม่มีแฟน ทำไมต้องมาเป็นฉัน ทำไมต้องมาเป็นเรา นี่คือการด้อยค่าตัวเอง อาจจะเป็นเพราะว่าความผิดหวังที่ผ่านมาของคุณนั่นเอง แต่ขอให้คุณรู้เถอะว่า ตอนนี้พลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตากำลังจะคืนความยุติธรรมนั้นให้กับคุณ ไม่ว่าคุณเคยจะเจ็บปวดและเสียใจมาแค่ไหนก็ตาม นี่คือความยุติธรรมที่คุณกำลังจะได้รับ ใครที่เคย เสียเปรียบ ใครที่เคยรักใครมากๆ แต่ไม่เคยได้ความรักกลับมา คุณกำลังจะได้รับในสิ่งนั้น ขอให้คุณเข้าใจตัวเองให้มากกว่านี้ และก็ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้คุณเชื่อในพลังงานของคุณ เชื่อในความรู้สึกของคุณ เชื่อในการที่คุณกับเขารู้สึกประทับใจ แลกเห็นและความรู้สึกที่มากเกินกว่าปกติ เพราะนั่นคือความผูกพันเดิมที่เกิดขึ้นกับคุณ จิตที่ผูกพันเดิมของคุณทั้งคู่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ จงเชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณ และตั้งใจทำให้ดี อย่าใช้อารมณ์ในความสัมพันธ์ อย่าใช้ความระแวงและบาดแผลเดิมๆ มาสร้างปัญหาในความสัมพันธ์ ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกๆคนที่กำลัง Love at First Sight ตอนนี้ หรือกำลัง In Love อยู่ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ